สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าววันจันทร์ รายการข่าวที่นำเสนอข่าวในสัปดาห์ มาสรุปให้ทุกคนฟังกับผมชุติพลเชิญฤทธิ์ครับ เริ่มต้นที่ข่าวในประเทศก่อนเลยนะครับ สามีภรรยาคู่หนึ่งกำลังนำลูกน้อยวัย 10 เดือน ไปฝากให้แม่เลี้ยง ปรากฏว่าขี่รถจักรยานยนต์ ไปทำธุระ แล้วเกิดเหตุตกคลองเสียชีวิตทั้งคู่ครับ เวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 28 พฤษภาคม พลตำรวจโทรักเกียรติปทุมวัน สารวัตรสอบสวนสน.สุทธิสาร รับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ ตกลงไปในน้ำที่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิต แขวงรัชดา เขตดินแดง จึงรุดไปตรวจที่เกิดเหตุ พร้อมแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี และเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิปอเต็กตึง ที่เกิดเหตุอยู่หน้าสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟ 125i สีเทาทะเบียน 5 ขอไข่ทอผู้เท่า 1401 กรุงเทพมหานคร ตกลงไปในคลองเลียบถนนวิภาวดีรังสิต พร้อมคนขับและนั่งซ้อนท้ายเป็นสามีภรรยากัน เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้ลงงมหาร่างผู้ประสบเหตุ พบศพนายณัฐพงศ์วิเศษศรีอายุ 21 ปี ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ สภาพสวมเสื้อยืดสีน้ำเงิน กางเกงขาสั้นสีดำ มีบาดแผลแตกที่ศีรษะ แขนหักทั้งสองข้าง และนางสาวมณิกาคัดเซนเชื้อ อายุ 18 ปี สวมชุดนอนกางเกงขายาว เสื้อแขนยาวสีชมพู ไม่มีบาดแผลเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทั้งสองราย สอบถามนางวิไลลักษณ์อ่อนสำอางแม่ของนายณัฐพงศ์ทราบว่า ทั้งสองพักอยู่อาศัยที่ซอยศาสนาเขตพญาไทและมีลูกชายอายุ 10 เดือนด้วยกัน1คน โดยก่อนเกิดเหตุทั้งสองได้นำลูกมาฝากตนเลี้ยง บอกว่าจะไปทำธุระ แล้วจะกลับมานอนกับลูก แต่ได้รับแจ้งข่าวร้ายจากเจ้าหน้าที่ว่าทั้งสองประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต เบื้องต้นจากการสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุมีคนกวาดขยะ มาพบว่ามีไฟท้ายรถจักรยานยนต์ติดอยู่ในน้ำจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์ตกลงไป แต่ไม่มีใครทราบว่าตกลงไปตอนไหน อย่างไรก็ตาม จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบคู่กรณี เจ้าหน้าที่จึงต้องสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์ และตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงดำเนินตามการกฎหมายต่อไป และนี่คือข่าววันจันทร์ในวันนี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าผมชุติพลชนิดขอบคุณครับ สวัสดีครับ